ข้อเสนอที่ดิฉันเพิ่มเติมเข้าไปนั้นเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลสอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยมากที่สุดนั่นก็คือคุณสมบัติ ต้องห้ามของบุคคลที่จะมาสมัครเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ต้องไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหาร ท่านประธานคะถ้าเราถามหาคู่ตรงข้ามสีขาว ตรงข้ามกับสีดำ ดีตรงข้ามกับเลว ประชาธิปไตยตรงข้ามกับเผด็จการ เมื่อประชาธิปไตยอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการการทำรัฐประหารคือการทำลายประชาธิปไตยรัฐประหารก็ย่อมอยู่ตรงข้ามกับรัฐธรรมนูญ แล้วเราจะให้คนที่ทำลายประชาธิปไตยมาร่างรัฐธรรมนูญเช่นนั้นเหรอคะ ข้อเสนอที่ดิฉันแปรยตินั้นเรียบง่ายตรงไปตรงมาและเป็นสิ่งที่ประชาชนได้ฝากดิฉันมาในระหว่างที่ดิฉันลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ แต่ดิฉันก็แปลกใจว่าทำไมกรรมาธิการจึงมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเช่นนี้ ท่านจะปล่อยให้คนที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย มาร่างกติกาประชาธิปไตยอย่างนั้นเหรอคะ ท่านไม่เคยทราบมาก่อนเหรอคะว่าประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เขารังเกียจบรรดานายทหารที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากประชาชนถึงขนาดที่แบนตัวผู้ทำและครอบครัวไม่ให้เข้าประเทศ ส่วนประเทศที่มีการยึดอำนาจ ประชาคมโลกเขาก็บอยคอต sanction ไม่ค้าไม่ขายด้วย ประเทศไทยก็โดนมาอย่างหนักสมัยที่มีการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนเศรษฐกิจเราไปไม่เป็นเลย สิบ ปี จี ดี พี เฉลี่ยโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ท่านกรรมาธิการไม่ตะขิดตะขวงใจเลยเหรอคะ ที่จะให้คนที่มีมลทินจากการทำรัฐประหารมาร่างรัฐธรรมนูญท่านคิดได้อย่างไร ที่ผ่านมาคนทำรัฐประหารรอดตัวไปก็เพราะพอเขา รัฐประหารเสร็จก็ฉีกรัฐธรรมนูญทันที ถ้าไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญเขาจะมีโทษฐานกบฏล้มล้างการปกครองโทษคือประหารชีวิต แล้วท่านจะให้คนที่มีส่วนในการล้มล้างการปกครองมาร่างรัฐธรรมนูญอย่างนั้นเหรอคะ ดิฉันคงเตือนสติกรรมาธิการไม่ทันแล้วเพราะท่านลงมติไปแล้ว แต่ท่านสมาชิกรัฐสภาคะ เมื่อท่านได้ฟังตรรกะนี้แล้ว ท่านคงเห็นด้วยกับดิฉันว่าคนที่มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารไม่ควรมาสมัครเป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ การลงมติของเพื่อนสมาชิกในมาตรานี้จะแสดงถึงจุดยืนทางการเมืองของท่านว่าแท้จริงแล้วท่านยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยตามที่ท่านเข้ามาเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือแท้จริงแล้วท่านก็เป็นเผด็จการจำแรง ประชาชนรอดูการลงมติของท่านอยู่ขอบคุณค่ะ